สบายดีจ้า ตอนนี้กำลังเฮ็ดกินแลงพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ สบายดีตอนค่ำ กำลังเฮ็ดกินแลง ลาบซอยปลาว่าซั่น
บ่ได้ลาบซอยแล้วแซ่ก้อยเอาโลด
สมพอจังหมุนอุ้ยปุ้ยคาหม้อเลย
ยังไม่มีหม้อ
จ้ะ ปิ้งนกค่ะ กินนกกินหนู
แล้วก็สิลาบนก กับก้อยปลา หว่างเว็นนี่พากันเฮ็ดจ้ำปลา
หนูยังมาอยู่เลย ไปกับข่อยพากินแต่ละคืน
เต็มเฮือนครัว
ไปกับมันนกยิงเหรอ เคยโตขึ้นมา นกเขา นกเขา
กับเมนูลาบนก มันบ่สุกบ่
บ่ เอากระดูกข้างเนาะ แข็ง
เอากระดูกมันมาผักเลย ก็จะแล้วเอาเก็บออกมาใส่หลังนะ
เอาบ่ยังวะ หมูน้อย
เช้าตาเขา
ตุ๊กเขาไม่ยอมมาทั้งที่ ซีมสิ
แซ่บไหม
อร่อยมาก
อันนี้มันยัง
เรียบร้อย
ลิ้นหมู
ลิ้นหมูใช่ ปลา
ใช่แล้วมันก็ได้
ตกนะ
เรียบร้อยจ้า ลาบนก
พริกดิบในตู้เย็น
ก้อยปลา
ต้มหัวปลาจ้ะ
แล้วก็ปิ้งลิ้นหมู อันนี้ลาบนกทุกคน มาเด้อ
มีแต่อาหารแซ่บๆเลยจ้ะ
มาเด้อทุกคนกินข้าวแลง ปื้ย มื้อนี้ผักสดๆเต็มกระโตกเลย
อย่ามาค่ะ
ผักมะแข้ง มะเขือ
อย่ามาค่ะ
มา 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 มาเด้อจ้า กินข้าวแลงพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวแลงซุมกัน
กินกับเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
ดำนามาเมื่อยๆ กินกับลาบนก โอ้โอ้ โทรศัพท์เต็ม
สบายดีรอบจ้ะ
มา มา
มาเด้อ มาเด้อ
ขอค่ะ กำลังหิว
กำลังกินแซ่บเลย
ขอชมที่เนาะ
เอาไปใช้อีกไปอีกเลย
ยังกินมักตาลบ่เบิด
โอ้ยลูกเอ้ยปงไว้ซะก่อนก็บ่ได้
พอดีกินมักตาลแล้วอิ่ม
สองตาพอสามตา
มันกินบะชองแล้วแม่พาให้เสียงนะ
อ๋อ
เยี่ยมโต
กินกับข้าวเหนียว
ทำมองขึ้นแล้ว
ปลอดภัยไม่
พอดีพอดีค่อยกินอิ่มจะจังมาป้าผู้ชมฉันออกแล้วเนี่ย
แล้วมากินข้าวมาภาคก็
ป้าพอได้ข้าวมักตาลที่ดี
สั่งข้าวเปล่า
ปลาแดกเอาไหม
อ๋อนะกินหัวเดียวข้าวพอ
กินโตไม่กิน
แซ่บแล้วเห็นแบบนี้
ทอดเลยนะ
มาทอดน้ำปิ้งกินน้ำเกี๊ยวแบบนั้น
อันนี้เป็นปลาเค็มเหรออุ้ยปลาแดก
เดือดปลาเค็มพวกปลานางนะเห็นจ้ะ
มันจะเขาฮุกให้มันเขาใช่
อย่ามาผีพอบ่บ่คนไปแล้ว
เขาจะ
หาแม่คนนั้น
มันทั้งเขาค่ะทั้งเขา
เอานี่นี่มารอบแม่เนาะ
มาเขากว่า
ตกลง
มันจะใกล้กันกับเพื่อนก็กินกันเท่านั้น
เฮ้ยคืนกันมาเถอะละ
ใช่
ไปได้ใบลูกมันเยอะขึ้นอีกไม่ได้คานไปไหน
เอี่ยงมันนะ
ก่อยปลา
มันเป็นน้ำซุป
ต้มปลาลูก
กูมีเนื้อดิบเด้ ก้อยปลาเหรอ
ทุกละ
ซุกเกลือน ลวก
ฉันอยากยึดกับกินพริก
เฮ้ยหัวอัน
ทีเนี้ยบนเสือที่เราใส่เมื่อสวรรค์นั่นดิ เจ้าขับรถแล้วคอยชนนะ
ต้ม ปกติเนาะ
เห็น
จ้อย
เลยเจ้า
ขับรถอยู่ทางดำดีคุ้มอย่าหลีกไม่ใช่มือ
เอาหนึ่งบอก
หลีกออกข้างทางบ่ให้หลีกออกกลางทาง
เขาเรียกไปบัด
ทางถือความลาวอยู่กลางมีแต่คุ้ม
บ่ด้านรถเข้ามาหลังอย่าลืมเมืองแรง
บ่มีทางเส้นนี่บ่มีรถเที่ยวเลยมีแต่ซุ้มเฮา
คอยมีประสบการณ์นะเธอหนึ่งคิ้วแทนเขาเลย
โอ้ย
ไปยังผมบ้างตัดรถหัวใจจะไปหา หลีกคุ้ม
สีคุ้ม
รถบ่มีกระจก
กลางทาง
อืม
เป็นพลังกลางเลย
แล้วพอดีรถเข้ามา
ทีนี้รถไงข้างหลังหลังปัด
ทางเสร็จบ่ค่อยมีรถเนาะเนาะ เฮาเมื่อจนฮอดบ่มีรถส่วนจักคัน
เมื่อนะพี่บรรพนเนี่ย
บ่ เมื่อทางแคมป์ของ
ขายของเหรอ
มาหาตะพวกนะ
กินข้าวหาร
แล้วก็สุพอพระค้า
แล้วมันก็จอดไม่ว่างเลย
ส่วนในบนไก่อ่างน้ำประปา
ผู้หมอทหาร
โคกใหญ่
อืม
ออกแล้วก็ขึ้นไปนั่นหนึ่ง
มันจะมีสองเส้นเส้นหนึ่งเราห้องหมอพอ
บอกขายข้าวจี้เหรอ
เส้นหนึ่งเขาห้องหมอ
อืม พันตรงไปเลย
อืม มีสามเลน
ฝึกพระมันก็ตัวเก่งแต่ละแหละมึงมันรู้กลับมาฟิกนะ แข่งมันแม่จอย
เก่งแต่กำ
กับแม่ซื่อๆอะไรนะ
ให้สิชนะแข่งมันไหมมึงเอาใหญ่กว่าหันมาฟิก
อันนี้เอาไปปีกนะเสร็จเนาะ มันกินผักแหละ เอาวะ
มันก็จะเข้าเพชรจังไรดิ
ให้ปิ้งแล้วหอม หมัง
ไปยังไปเลยเขาจำเขาพูดนะ
ป้าเพิ่นจะจับเขาบุญเขาเฉพาะจังอยากแล้วเพิ่นแช่เนาะ เพิ่นเห็นเขาต่ำ
เขาน่ะจมเพชร
อืม
เขาเป็นเพชรครับ
ตัวนั้นน่ะเด็ก มันจะเก่ง
บ่เฮ็ดในห้องอยากค่ะอยากกินอยู่เพื่อนเขา
มันจะหิวเขา
แสดงว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนี่นะ
ต้องใส่หิวข้าว
ยิ้มข่าวผมจะไปยังเงินเขาเนาะ
เขาคงเคยบ่มี
คุณมึง
หากบ่ได้ไปตูดเรา อืม เรากินเพียงเราก็กินแซ่บแม่นบ่
กินยังไงจ้ะ บ่เอิ้นกัน
ต้มไก่
อืม
บ่ได้ไปตู้นำกัน
ต้มมันก็
ต้มไก่
ต้มไข่มันต้มไก่
ต้มไก่
ว่าแต่ต้มไข่
ใส่ใบมะขามอ่อนบ่
แม่นี่มันต้มไข่
ให้มันโลกาให้เราน่ะเริ่มเบิ่ง
แข็งครับ
เสียวแล้ว
เดี๋ยว แม่ลอยครับ อะไร
บอกจอยมากิน
กิน
หัวมันก็มีได้ครับ
มันได้สองตัวมันได้ก็บ่ได้มันสิว่าไปให้มันเชิญมาเป็น
คือบ่มีอะไรเลย
หุ่นเชิญมา
อ๋อนะมันเป็นหุ่นเอาไปตั้งไว้บ่
มันก็หุ่นไม่ย่อนะครับ
ก็คือเป็นสัตว์คือนกแต่ เขาคิดว่ามันเป็นอย่าง
เฮ็ดเอาเองค่ะ
เก่งเฮง ชมกับหมักนกอยู่
ของหนาแร่นั่นนกกระรีบเราเห็น
อันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวเราสีแต่น้ำ
เขาสีก็มีครับ
ให้มันแข็งเขาเลย
ที่คอยเขาอยากกินคอยจะได้คอยเอาไว้ กิน
ของเรา
จะอีหยังเขาตา
มันเข้าดีแล้ว
เราก็เห็นหุ่นบอเบาเลน แล้วก็มีอันน่ะ
มันเรายากหรือว่าคุณมือที่เรามีแล้ว
แต่ที่เดี๋ยวนี้นะไปใส่ปีกปลอมใส่ปีกของมันเนี่ยตัวได้มากกับบรรยากาศเขา หุ่นเบิ้งอยู่ไกลๆมันย่านบ่ว่าตะกี้แล่นตัวแต่ มันมีปีกของย่าน
อีหยังเขาตา
ปีกนกอันนี้ไปใช่
ตั้งไว้แล้วมันก็มาบอกแกเราเป็นนกดี
เปิดเสียง
ตั้งไว้แล้วก็เปิดเสียงตุ้มตุ้มอะไรใส่ตู้หน่อย มันเงินเช้าก็มาบิดมา
มาหมู่มัน
มาเป็นดินข้อยาวอยู่
ใจเร็วแล้ว เดี๋ยวผมเริ่มแล้ว
หลายส่วนแล้วแหละพอนะกันนะจ๊ะ
มันหมูมันนะ
อันนี้บ่เตะมันเบิ่งมาฮอดตัวกูมันอยู่ว่ะแล่นอ้อม หน้า อยู่หน้าเขาปาลำพันธ์น่ะ แล่นมาเบิ่งแล้วมันบ่แม่นมันก็ตีโค้งเลยแล่นลงปลาเขารีบๆโอ้ยบอกกับมอนตาหัว
ตัวไปคนเดียว
พอไปคนเดียว
ป๊าด
พริก มาเก็บมาเมี่ยงค่ะ
ไอ้เมื่อกินคนเดียวนะ
ไอ้แม่มันก็เก็บมาเมี่ยงนี่แหละ
ไอ้เมื่อให้ร้อยให้1,000หรอจะกินเบิดนะ
องค์โมหาพัน
มันก็ไปเก็บแล้วพอดีพอดีสามมาขายเอา
เขาจ้าง1,000เขาองค์โมหาพัน
ไผสื่อนั่นแหละ
ยังบ่
บ้านอะไร
ลำไข่
มาลงคือ
เปื่อยเออกินหลายโพด ใส่
ตามมาเลย
ก็บ่เห็นชดเลยนะจอด
มันเพิ่มคืออย่างว่าแซ่บ
เอียงมันอะไรเนี่ย
ๆตบนะ
เอาครับ
บ่พอแดง
จะใส่โออิชิบ่เอามันจืดจืด บนเมียงเลย
พอประแดก จังใส่ประแดกน้อย
ต้มแต่หัวซี
เดี๋ยวซื้อ ทำอะไรที่พอใจแล้วปลา เขาจะเปิดสด2 บาท บ่ปลาอีก
อยากกันสดบนกินเลือดตะกางหัว
เอาก็มันนัวแท้ หรือว่าหิวข้าว เจียวก็แซ่บๆบางทีมันบุก
นั่งก็จะว่าเข้มบ่โดนใส่รสดีหรือร้าน
ว่า เจ้าว่าให้ได้ปิ้งที่มาเสียบน เหมือนสโลงยิ่งใหญ่
เค็มบางไง น้ำมันอะไรมันเค็มมันเอาไปนอกมันผึกเลย
น้องเข้มซ้ำหนึ่งหมูเข้ม
นั่งเข้มจำหนึ่งบ่เข้มจะว่าไม่ได้
ถือบุญเพื่อที่มากินก็บ่ได้
มาเอื้อมใช่ไหม
เข้มจุฬาโพด ผู้ชีแช่น้ำเกลือไว้
ขีดหมด
พวกเห็นหนังมันไม่ใส่น้ำเกลือไว้ซะก่อน
คือจะเก้าหนึ่งบ่เข้มปานนี้เข้มจะคม
เผ็ดแบบ ถึงเผ็ด
มันบ่เคยบ่แท้หรอก
เจ๊เขาได้เห็ดปวก
นี่เข้มโพดยังชื่อมาก
เขาได้เห็ดปวก
เข้มมาเลยเลย กินกับข้าวจนบ่ได้
อุ้มไปให้เรา
ต้องไปหา
ไปบ่
ยังจุ่มจุ่ม
ไปเลย
ซอย
ได้เลย
บรรพ
เดี๋ยวไป
คุยเอารถลูก ก็บ่เอื้อมา
แม่ยายเจาะนะเขาได้กระตัง
มันไปมันได้บ่
แสดงว่าหมูใหญ่คือเก่านะ
มันบ่อยู่แล้ว
เฮ็ดบวกนะ บอกว่า
น่าจะไปเล่นเด้อยังบ่ทันออก ตัวไก่
ลำห้องนักรวย
นักกข้อกันยัง หัวน้องชาลาเบิ่งนี่นักกเปื่อน
น่าสิได้อยู่บ่เด้วะ
หัวหนอง
กกเปื่อยค่ะห้ามเด้
เปื่อนไงเหรอ
จุดหน้าอย่าแพงกกเปื่อย
ตัวน้องชาลา มันคือมันออกที่หาอันนึงนี่จุ่มเนาะ
จิตคนละเปื่อยสักขนาด คนละเปื่อยขังหน้าเขามาเขาวัน
จะแค่นากายอุ่นหวานละ จะพี่จะเก็บกระปัดลำพัน
มาตรวจที่แคมน้องได้เนาะ
เขาอันนั้นมา
เลยนะ
มาบ่
เขาก็อยากไปนะเลย หน้าสังเล่นเลย
ขี่รถมาวัน
ลองหัวคน
โอ้ฉลาดแล้ว
เจ้าเบิ่งให้ข่อยเด้อเจ้า
ฉลาดที่จะท่านไป
หน้าสังเล่นมันออกมู่ใหญ่เลย
คนเห็นจริง
แล้วเก็บปีแรกเนี่ยจะตี 3จุดแจ้ง6 โมงนะยังบ่เละมันก็ได้ทั้งทีหนึ่ง
อยู่ไสนะ
หมู่เดียวหน้าเราฮะ แยกกันไม่มาแล้วหายไปมาเก็บก่อนแล้วมึง
ก่อนมันจะเหมาะชุดฉันรอบนึงจ้ะ
มันบ่ฮักเนาะจุดเมื่อกี้ทางนั้น มองคอยเคยเก็บอะไร
ไปอีกสองพอจ้ะ
ที่ออกชุดนี้แล้ว
น่ะ
มันกิน
กินดูเนาะ
ลิ
เช่นยัง
ลืมเบิ่งเลยปลากุ้งนาปลารวยนะมันตามเถื่อออกระบนเก็บหัวแง่
จ้าจ้า
แล่นออกยังไม่ไปช่องกันได้
อยู่ไปน้ำก็ยังบ่มานอน
เดินกลางอ่ะเดินน้อยอ่ะ
เฮ้ยทีนี้แล้วเฮ้ยดอนกลางนะ
บอกแค่เพียงน้อยแล้วอันบอลเที่ยวเก็บ
อืม
เที่ยว
เฮ็ด
ลูกเราไปพ่อเฮ็ดอะไรสี่หาบงกี่นี่นะเอื้อนเขามาเก็บซอยเนาะ
ไป
ปลาเต็ม ชุ่มเฮาไปจอบเราเนาะ เก็บเฮ็ดหยังก็เต็ม คนขนาดไปเอื้อนมาเก็บมันเป็นเบิดเลย
หมูใหญ่เนาะ
อยากโผล่ได้เฮาว่ามันเฮาคือบ่โผล่แบบนั้นแน่
ใช่จอมทิพย์เลย
บ้านเข้ามากันใหญ่แล้วบัง
มันบานได้เนาะล่ะวะบานจุ่มนี่
คือปุ๊บ
เอาไปสี่หากว่า
สี่หา
เก็บเป็นเมื่อ
อยากโผล่เด้
ได้จะเป็นสายอยู่
หุ่งอยู่
จะเสียวเลยเนาะลื่นพื้น
เฮ็ดเพชรยังกระเต็กแล้วกันเนาะนี่เบิ่งเป็นยังคือเก่า
ให้หลายๆนะยันชอกก่อน
คือกุ๊บมันเนาะดับคือกุ๊บ เมื่อเก็บมัน
ต้องจื้อหมองแบบนี้
อันนี้เราออกหน้าเลยเนาะ ไปหว่านเขาไปเหรอ แล้วไปเพาะเห็ด
จอบต้องจอบมือเช้ามือแรงถึงยามปีนออก
จบไปจบมากับปลาเลยหัวยังสิบโบยังเสือก มันอยู่ไก่โพด
หน้าคนเล่นสี่เทื่อไปหาเทื่อไปปีนยังไม่ได้
ไปอีกนี่
มันบ่เป็นรอบมันสิ
เขาจะไปอยู่แล้วมื้ออื่น
ต้องใช้รอบนี้
คือเขาจบในพวกหวานนี่แหละ จบแล้วยามมือแรงเขาเก็บ
พอที่รถไปบ้านอื่น
ไปเขาว่าพักกระสือ โอเคแล้วทุกคนเนาะยาละจ้าสบายดี
เนี่ยขอเนี่ยขอเนี่ยขอ
แซ่บๆ
มันก็คือ